นี่คือผศดร Proud อรุณรังสีเวชนะคะ บทเรียนวันนี้คือ prepositions of time นะคะ ก็ใช้บอกเวลาช่วงเวลาหรือตอบคำถามที่ขึ้นต้นด้วย when หรือ what time นะคะ เดี๋ยวจะเอ่อแนะนำให้รู้จักคำที่เราใช้กันบ่อยๆนะคะ อย่างเช่นคำว่า in on at คำพวกนี้จริงๆก็เป็น preposition of place บอกสถานที่ได้เช่นกันใช่ไหมแต่เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าถ้ามันใช้กับเวลามันใช้ยังไง ตัวอย่างแรกนะคะ เดี๋ยวดูคำว่า in ก่อนตัวอย่างนะคะ in the morning in afternoon and in the evening นะคะ ก็แบบในตอนเช้าในตอนกลางวันในตอนกลางคืนนะคะหรือ in ที่ตามด้วย season นะคะ ก็คือฤดูกาลอย่างเช่น in summer in winter ต่อไป in แล้วก็ตามด้วยปีนะคะ อย่างเช่น in nineteen sixty-two นะคะ ก็เป็นเอ่อปีนะคะ แล้วก็เดือนนะคะ เดือนก็อย่างเช่น in June in July ต่อไปดูคำว่า on นะคะ on ตามด้วยชื่อวันนะคะ อย่างเช่น on Monday on Mondays on Tuesday นะคะ on Thursday หรือ on weekends นะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะ weekdays ก็ได้นะคะ weekdays เอ่อแล้วก็ถ้าเป็นชื่อวันลักษณะอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะ อย่างเช่น on Thanksgiving Day on สงกรานต์ Day นะคะ ก็เป็นชื่อวัน หรือว่า on แล้วก็ตามด้วย date นะคะ วันที่ที่ระบุเฉพาะอย่างเช่น on Friday thirteen ก็วันที่ สิบสาม เออวันศุกร์สิบสาม ใช่ป่ะ ต่อไปคำว่า at นะคะ ก็คือบอกเวลาแน่ ๆ นะคะ ไว้สำหรับนัดอะไรอย่างเช่นนะคะ at eight a m at eight o'clock at night at noon นะคะ ไว้บอกเวลาแน่ ๆ นะคะ ต่อไปคำว่า around กับ about สามารถใช้แทนกันได้ แต่ปกติภาษาเขียนเราใช้คำว่า around ใช่ไหมแต่ภาษาพูดเราจะใช้คำว่า about แทนก็ได้นะคะ แปลว่าราวๆประมาณอย่างเช่น around this month นะคะ ก็ประมาณเดือนนี้ around seven o'clock ก็ประมาณเจ็ดโมงนะคะ แล้วก็คำต่อไปนะคะ early นะคะ แปลว่าช่วงต้นของ อย่างเช่น early morning นะคะ ก็แปลว่าเช้าตรู่ early this month ก็ช่วงต้นเดือน early this year ต้นปีใช่ไหม early nineteen sixties นะคะ ก็ช่วงต้นๆของไอ้เจ้าปี หนึ่งเก้าหกศูนย์นั่นแหละนะคะ มันจะมีแบบก็น่าจะประมาณ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกสอง หนึ่งเก้าหกสาม เนาะ ถ้าสมมุติว่าเธอไปช่วง หนึ่งเก้าหกแปด ก็จะใช้คำว่า late แทนนะคะ late แปลว่าช่วงปลายปลายนะคะ อย่างเช่น late afternoon นะคะ ก็แปลว่าบ่ายแก่ๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะหนึ่งเก้าหกศูนย์ใช่ไหมคะ ถ้า late nineteen sixties ก็ประมาณ หนึ่งเก้าหกแปด หนึ่งเก้าหกเก้า ประมาณนั้นนะคะ ต่อไป late night ก็ดึกดึก until นะคะ แปลว่าจนถึงนะคะ อย่างเช่น until the end นี่ชื่อเพลงใช่ไหมคะ ชอบเหมือนกันใช่ไหมเพลงนี้นะคะ ต่อไป until eight o'clock in the morning นะคะ ก็แปลว่าจนกระทั่งแปดโมงเช้านะคะ ในแปดโมงในตอนเช้า สมมติคุณบอกว่า เอ่อ I stayed up until นะคะ ฉันก็ยังไม่นอนจนกระทั่ง eight o'clock in the morning นะคะ ก็พวกเป็นพวก stay overnight นะคะค้างคืน ต่อไป until winter ก็ได้นะคะ จนกระทั่งฤดูหนาวทำอะไรสักอย่างจนฤดูหนาว เธออาจจะ renovate this building until the winter ก็ได้นะคะ ก็ซ่อมตึกจนฤดูหนาว ต่อไปคำว่า before นะคะ แปลว่าก่อนนะคะ ตรงข้ามกับคำว่า after ใช่ไหมอันนั้นแปลว่าหลังจาก แปลกเนาะ b ขึ้นต้นนะคะ แต่แปลว่าก่อน แต่พอ after a ขึ้นต้นกลับแปลว่าหลังจากนะคะ สลับกันนิดนึงนะคะ before แปลว่าก่อน อย่างเช่น before you get home นะคะ ก่อนคุณถึงบ้านนะคะ before school นะคะ ก็ก่อนเข้าเรียน before take a bath นะคะ before taking a bath ก็ก่อนอาบน้ำ before two thousand seven นะคะ ก็ก่อนปี สองพันเจ็ด after แปลว่าหลังจากนะคะ after the class นะคะ ก็หลังจากเลิกเรียน แล้วก็ after breakfast หลังจากอาหารเช้า after October ก็หลังจากตุลาคม after this Monday นะคะ ก็หลังจากจันนี้นะคะ ก็ก็มีตัวอย่างอีกมากมายนะคะ ต่อไปคำว่า during นะคะ แปลว่าระหว่าง อย่างเช่น during nineteen eighty-one นะคะ ระหว่างเจ้าปีนี้ค่ะ ก็คือระหว่างปีนะคะ during this week ก็ระหว่างสัปดาห์นี้ during the match ก็ระหว่างแมตช์นี้อาจจะหมายถึงการแข่งขัน ต่อไปเดี๋ยวลองดูเป็นประโยคเนาะ ประโยคสุดท้ายละ I will have four meals during the flight นะคะ ฉันก็จะกินข้าวสี่มื้อระหว่าง flight นี้ก็คือนั่งเครื่องบินเที่ยวนี้นะคะ เรานั่งก็ช่วงนี้คงนั่งไม่ได้อีกนานเลยเนาะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่รับฟัง Prepositions of Time นะคะ กดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ